นะคะซ้าย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมพืชผักสวนครัวที่ระเบียงนะคะ เราอ่ะมีความใฝ่ฝันว่าอยากมีสวนอยากทำนาอยาก มีสวนเป็นของตัวเองอยากปลูกผักพืชผักสวนครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าปลูกแล้วก็เก็บมากินเองอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันน่าจะมีความสุขนะคะก็ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราอยากทำจริงๆอ่ะเราจะทำได้ไหมแต่ตอนนี้ด้วยความที่หลายๆอย่างมันไม่สะดวกเนาะก็เลยคิดริเริ่มนะคะลองปลูกเล็กๆนะคะไม่เยอะผลจะเป็นยังไงจะเฟลหรือว่าจะรอดนะคะเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าเราปลูกอะไรบ้างนะคะตามไปดูกันเลยจ้า
สิ่งแรกที่เราจะพามาดูนะคะนั่นก็คือเห็ดนั่นเองที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะก็คือเห็ดนางฟ้านะคะแต่มันขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะเราก็เลยเรียกว่าเห็ดนางยักษ์แทนจ้า ดูขนาดของมันสิคะขนาดเท่ากับฝ่ามือของเราเลยนะลองเทียบกันดูนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไม้บรรทัดมาวัดให้ดูนะคะว่ามันมีขนาดใหญ่ขนาดไหนสำหรับเจ้าดอกนี้นะคะมีความยาวถึงสิบสองเซนเลยทีเดียวส่วนดอกด้านล่างนะคะก็ยาวประมาณสิบเอ็ดถึงประมาณสิบเซนติเมตรประมาณนี้ค่ะทีนี้สิ่งที่เราเห็นตอนที่เราปลูกเห็ดนะคะเราก็สังเกตเห็นว่าเขาอ่ะก็จะออกมาเป็นเหมือนเห็ดหลายๆดอกแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดเห็ดก้อนไหนเห็ดดอกไหนเนี่ยโตไวกว่านะคะเขาก็จะกลืนกินเห็ด ดอกข้างๆไปเลยนะคะมันก็จะ โอเคมันอาจจะออกมาดูเยอะๆแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็จะงอกออกมาจนโตใหญ่โตแบบเนี้ยได้เพียงไม่กี่ดอกเองนะคะ ส่วนอุปกรณ์ที่เราใช้มาทำเป็นโรงเรือนเพาะเห็ดนะคะก็ประกอบไปด้วยชั้นวางรองเท้านะคะแล้วก็ พลาสติกใส่คลุมแบบนี้จริงๆแล้วเราว่าใช้พลาสติกที่มันเป็นสีดำอ่ะจะดีกว่านี้นะคะแต่ว่าเราก็ใช้อะไรที่แบบมันหาได้ง่ายๆนะคะ
ส่วนด้านบนของโรงเรือนเพาะเห็ดมินิของเรานะคะ ก็จะเป็นต้นกะเพราจ้า
นี่คือเป็นสามก้อนแรกที่ที่เราซื้อมาตอนแรกนะคือแบบ เฟลนิดนึงเพราะว่าแบบยังยังไม่รู้ว่าต้องเลี้ยงน้องเขายังไงนะคะก็ก็เลยแบบว่ามีแบบแมลงขึ้นก้อนเห็ดด้วยนะแล้วก็แบบอืมก็น้องก็ไม่ไม่ออกดอกนะคะอันนี้ก็คือเราเพิ่งแบบปรับนู่นปรับนี่ไปอันนี้ก็คือน้องเขาเพิ่งออกดอกมาให้เห็นนะจ๊ะ อืม ก็คือน้องจะดูป่วยๆหน่อยนะคะเพราะว่ายังไม่ค่อยเรายังไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะว่าว่าเลี้ยงเห็ดเนี่ยเขาจะต้องเลี้ยงยังไงเปิดดอกยังไงดูยังไงเชื้อเห็ดเดินไม่เดินเป็นยังไงนะคะสีขาวๆที่ทุกคนเห็นแบบเนี้ยเออเขาเรียกว่าเชื้อเห็ดนะคะนอกจากที่จะมีต้นกะเพรากับเห็ดนะคะก็มีนี่จ้าต้นกระชายนะคะก็คือเราเอากระชายมาทำน้ำขนมจีนน้ำยามันก็ใช้กระชายแบบไม่เยอะแต่ว่าซื้อมาก็เหลืออยู่ประมาณ ประมาณหนึ่งกำมือเงี้ยค่ะ ก็เลยเอามาปักดินเล่นๆดูปรากฏว่างอกจริงจ้า <laughs> น่ารักมากเลย อันนี้ไม่รู้ว่าโดนตัวอะไรกินนะคะ ซื้อหอมแดงอ่ะมาจากทำน้ำยาขนมจีนนี่แหละ แล้วทีนี้แช่ไว้ในตู้เย็นนานๆเนาะ มันก็มันก็แบบแบบนี้ค่ะ มันก็แบบงอกๆแบบเนี้ย เราก็เลยเอามาปักดินนะคะ <laughs> ปักดินแล้วคราวเนี้ยน้องก็เจริญเติบโตเติบโตแบบดี ดีมาเรื่อยๆ แต่ว่าพอวันหนึ่งอะกระรอกอะค่ะ กระรอกที่อยู่แถวบ้านอะ มันมาขุดเนี่ย อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ อย่างตรงหน้าเนี่ยก็เป็นรอยขุดของเขา มาเขาก็มาแทะกินแบบหัวหอมแดงไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเขามา มาแทะกินแต่ตรงเนี้ยค่ะ ตรง ตรงหัวมันอะ แล้วมันก็แบบพอเหลือแต่ใบเงี้ยค่ะ น้องเขาก็ค่อยๆเหี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เราจะมาเก็บน้องเห็ดกันนะ เราก็ใช้แอลกอฮอล์ฉีดที่กรรไกรก่อนนะ ดูใกล้ๆอ่ะ คือเหมือนน้องเขาจะ คือไม่ใช่ดูเหมือน คือน้องเขาแห้งๆแล้วนะคะ เราก็ไม่รู้ อาจจะ อาจจะแบบว่าวันเนี้ยคือเป็นวันที่แดดแรงมากๆเลยนะ แล้วคราวเนี้ยเราก็ไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดเราอ่ะเก็บช้า เก็บน้องเขาช้ากว่านี้ แล้วมันจะ จะดีไหมนะคะ มัน เราก็ตัดสินใจว่าจะเก็บน้องเขาเลย คือตอนแรกก็คิดว่าน้องเขาน่าจะแบบบานก่อนแล้วค่อยเก็บ แต่คือลักษณะน้องเขาอะเหมือนแบบ เหมือนเขาจะแก่แล้วนะคะ คือถ้าเกิดใครมีความรู้ว่า ว่าเราควรเก็บเห็ดตอนไหนอะค่ะ รบกวนบอกเรามาที่คอมเมนต์หน่อย ค่อนข้างเหนียวเลยนะ มันไม่ได้ตัดง่ายๆเนี่ย หรือว่ากรรไกรเราไม่คม เก็บมาได้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บใส่ถุงนะคะ แล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นค่ะ เรามาเก็บเห็ดกันนะคะ วันนี้ก็อย่างที่เห็นนะคะ ตรงนี้ก็คือยัง ยังบานไม่เต็มที่นะคะ อันนี้เป็นเห็ดนางฟ้า อันนี้เป็น <laughs> ลืมชื่อ อันนี้เห็ดนางฟ้าภูฏาน อันนี้เห็ดนางฟ้าฮังการีนะคะ สีของเขาจะแตกต่างกัน ตัวดอกของนางฟ้าภูฏานเนี่ยเขาจะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลดำๆหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นฮังการีเนี่ยเขาจะเป็นสีขาว เดี๋ยวถ้าบานเต็มที่แล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ย เอ่อ เห็ดนางฟ้าภูฏานเนี่ยบานเต็มที่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเก็บเห็ดพร้อมกันเลยนะคะ วิธีเก็บนะคะ เขาก็บอกว่าให้โยกนะคะ ซ้าย อุ๊ย <laughs> ซ้ายขวาบนล่างนะ แต่อันนี้คือแค่ซ้ายก็หลุดมาแล้วนะคะ นี่ ต่อมานะคะ อันต่อมาอันนี้นะคะ
บน เขาบอกว่าให้บนล่างซ้ายขวา อันนี้ดอกใหญ่นิดนึง เก็บพร้อมกันนะคะ ช่อใหญ่ ไม่ใช่ดอกใหญ่ หนึ่งบน บนล่างซ้ายขวาไม่ทันได้ทำบนล่างซ้ายขวาเลยค่ะ ก็ติดมาอย่างนี้นะคะ เยอะ ดอกใหญ่มากทุกคน เดี๋ยวโรงเรือนเพาะเห็ดมินิของเรานะคะ มีเห็ดอยู่แค่ห้าก้อนนะ ก็ทยอยเก็บนะคะ เขาบอกว่า มันจะเก็บได้อยู่ประมาณ สี่เดือน นี่นะคะทุกคนเรามาวัดขนาดให้ดูนะคะ ดอกนี้นะคะก็ประมาณ เจ็ดเซน เจ็ดเซนครึ่งประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ น่ากินมากๆเลย ด้านหลังกำลังแบบสวยๆอวบๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันเลยนะคะ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าที่เรา ดูในเน็ตนะคะ เขาบอกว่า เห็ดกำลังบานประมาณเนี้ย ก็คือกำลังน่าอร่อยเลยตรงนี้อ่ะ เพิ่งแตกเพราะว่ากล้องตกใส่นะคะ มาเก็บกันเลยนะคะ ใหญ่มากนะทุกคนเทียบกับมือเราคือแบบเต็มมือเลยนะคะ บนล่างซ้ายขวาเรากลัวแบบ อันอื่น หลุดออกมาด้วยอะทำไง หรือว่าเราจะตัดเอาอะแต่เราตัดเอาดีกว่านะ เราว่าถ้าเกิดเราดึงอะมันจะหลุดออกมาทั้งยวงเลยนะคะ เออ โคนใหญ่มากเลยค่ะ ประมาณเท่านิ้วโป้งเรานะ คือ กรรไกรเราก็ไม่คมอีกอะ นี่จ้า เห็ดยั่วๆจ้า น่ากินไหม แบบว่ามันอวบมากเลยนะ น่ากินมากเลยทุกคน กำลังอวบๆสวยๆเลยทุกคนแบบ เนื้อเด้ง นุ่มแบบ อวบน่ากินมากเลยนะคะ
หลังจากที่เราเก็บเห็ดมาแล้วเราก็แช่แข็งไว้แบบนี้ค่ะ เพราะว่ากว่าเราจะมีเวลานำออกมาทำเป็นกับข้าวนะคะ ก็นานเลยก็เลยแช่แข็งไว้ก่อน
จากที่ประสบการณ์ของเราที่เราพยายามปลูกพืชผักสวนครัวที่ระเบียงของเรามานะคะ แล้วก็อยากจะบอกประสบการณ์ที่มันทำให้การปลูกผักอ่ะไม่ success นะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความร้อนแสงแดดอะไรต่างๆนะคะ โดยเฉพาะตรงระเบียงห้องเรามันจะมีคอมเพรสเซอร์แอร์ทีนี้พอเราเปิดแอร์มันก็จะมีความร้อนออกมา ผักชนิดไหนที่เขาไม่สามารถทนความร้อนได้ค่ะ เขาก็จะตายไป โดยเฉพาะเห็ดนะคะ คือตอนเนี้ยที่เราให้เพื่อนๆดูเนี่ยเขาออกดอกดี เพราะว่าเราจะต้องแบบว่าปิดแอร์นะคะ ปิดแอร์ <laughs> ก็คือไม่เปิดแอร์เลย เขาก็เลยเจริญเติบโตได้ดี แต่ว่าทีเนี้ยพอเราเปิดแอร์นะคะ เขาก็แห้งค่ะ เพราะว่ามันอากาศร้อนมากนะคะ ก็คือแห้งตายไปเลยนะคะ <laughs> แต่ว่าผักที่ยังสามารถทนกับความร้อนนะคะ จากคอมเพรสเซอร์แอร์ได้นั่นก็คือกะเพราค่ะ กะเพราตอนนี้ก็คือยังสวยงามอยู่นะ อีกอันนึงก็คือกระชายนะคะ แต่ว่ากระชายเนี่ยโอเคเขามีใบออกมาก็จริง แต่ว่ามันไม่มีหัวงอกออกมาค่ะ จากประสบการณ์ในการปลูกผักที่ระเบียงครั้งนี้นะคะ มันก็ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าการปลูกผักเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายเลยนะคะ มันก็จะมีแบบอุปสรรคของมันนะคะ ไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุณหภูมิ เรื่องดินอะไรต่างๆนะคะ ก็มีอะไรที่จะต้องแบบคิดเยอะมากเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้นะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้กันนะคะ ว่าเราปลูกผักชนิดไหนรอดบ้าง ชนิดไหนตายบ้างนะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณที่มาชมสวนด้วยกันค่ะ บ๊ายบาย